สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งที่ผมไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สงสัยเลยว่าเออเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยนึกถึงมันมาก่อนเลย และก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือเวลาที่นักบินเครื่องบินรบเนี่ยจะทำการนะครับผมดีดตัวหรือว่า eject ตัวเองออกมาจากเครื่องบินนะครับในกรณีที่เครื่องบินเกิดขัดข้องหรือว่าเครื่องบินนะครับถูกโจมตีกำลังจะตกเนี่ยนักบินคนนั้นเนี่ยนะครับจะโดนโทษโดนทันบนอะไรไหมที่ตัดสินใจสละเครื่องบินทิ้งซึ่งนะครับผมก็ได้ไปเจอคำตอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจากนักบินที่เคยดีดตัวมาก่อนหรือว่านายช่างของกองทัพอากาศสหรัฐเขาก็ให้คำตอบมาเหมือนๆกันเลยนั่นก็คือทั้งถูกและผิดนะครับผมอ้าวแล้วสรุปนักบินเนี่ยได้รับโทษหรือไม่กันแน่เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะครับด้วยความที่นะครับในยุคสมัยนี้เนี่ยอุปกรณ์สงครามอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินที่ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆนานาเนี่ยลำหนึ่งเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันว่ามีมูลค่าเนี่ยหลายร้อยหลายพันล้านเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมการจะสละเครื่องบินครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่านะครับเป็นอะไรที่ทางกองทัพของประเทศนั้นๆเนี่ยต้องสูญเสียอุปกรณ์ที่มีมูลค่าสูงขนาดนั้นไปเหตุผลของการดีดตัวของนักบินเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆถ้าเกิดนะครับไม่เกิดเหตุสุดวิสัยอะไรเครื่องบินบินได้ปกติและนักบินเนี่ยนะครับตัดสินใจดีดตัวออกไปเนี่ยแน่นอนนะครับว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งโทษของนักบินเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่นะครับผมการพักงานในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือการถอดถอนคุณสมบัติของการเป็นนักบินก็คือนะครับอาจจะไม่ได้กลับไปบินเครื่องบินรบอีกหรืออย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับอาจจะรุนแรงถึงขั้นปลดประจำการทหารคนนั้นเลยก็เป็นได้ซึ่งนี่เนี่ยนะครับมันเป็นกรณีที่นักบินเนี่ยเลือกที่จะดีดตัวเองออกจากเครื่องบินด้วยเหตุไม่จำเป็นนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับโทษกันไปแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่จำเป็นต้องดีดจริงๆล่ะอย่างเวลาเครื่องบินกำลังจะตกอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับว่าจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนเช่นเดียวกันแต่ว่าโทษทางวินัยเนี่ยนะครับจะไม่มีแต่สิ่งที่นักบินคนนั้นเนี่ยจะได้รับกลับมาเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าโทษทางวินัยไหนๆเลยนะครับเพราะว่านะครับจากสถิตินักบินที่ดีดตัวเองออกมาจากเครื่องบินที่กำลังจะตกเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับผมกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบหนึ่งในสามเนี่ยนักบินเนี่ยนะครับจะพิการถาวรไปตลอดชีวิตเพราะอะไรกันการดีดตัวจากเครื่องบินเนี่ยนะครับผมมันมีอยู่สอง step ด้วยกัน step แรกเนี่ยนะครับมันคือเวลาที่นักบินเนี่ยตัดสินใจที่จะทิ้งเครื่องบินนะครับผมเขาก็จะดึงคันโยก ejection ขึ้นมานั่นเนี่ยทำให้กลไกพิสตันเนี่ยทำงานแล้วก็เปิดไอ้กระจกห้องคนขับหรือว่า canopy ออกแล้วก็ ดีดตัวเก้าอี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับผมอันนี้เนี่ยคือ step แรก step ที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น step ที่จะสร้างอันตรายให้กับนักบินตอนนี้เนี่ยแหละครับเพื่อจะทำให้เก้าอี้ของนักบินเนี่ยอยู่พ้นระยะของเครื่องบินมากพอสมควรในการกางร่มตัวจุดจรวดใต้เก้าอี้ของนักบินเนี่ยนะครับจะทำงานแล้วก็พุ่งทะยานพานักบินขึ้นสู่ฟ้าด้วยความเร็วสูงเรียกได้ว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับผมนักบินจะต้องเจอกับการต้านแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับถึง สิบสาม เท่าด้วยความเร็วความแรงตรงนี้เนี่ยแหละถ้าเกิดนักบินเนี่ยนะครับผมไม่ได้นั่งให้ถูกท่าเป๊ะๆเนี่ยกระดูกสันหลังของนักบินเนี่ยนะครับอาจจะได้รับความเสียหายหนักจนทำให้เกิดปัญหาทางเส้นประสาทได้ในระยะยาวและอาจจะรุนแรงถึงขั้นพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับผมเลยมีหลายเคสมากๆเลยที่นักบินเนี่ยนะครับผมไม่กล้าดึงคันโยก ejection นะครับผมจนทำให้เครื่องบินเนี่ยตกลงไปพร้อมกับตัวเขาหลายเคสที่เกิดขึ้นในโลกนี้มากๆเลยนะเพราะเขาเนี่ยกลัวผลที่อาจจะตามมาจากการกระทำนี้ได้ซึ่งผลนั้นเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลให้เขาเนี่ยไม่มีคุณสมบัติให้ขับเครื่องบินรบได้อีกตลอดชีวิตเลยนะครับสรุปก็คือนะครับผมถ้าเกิดเกิดเหตุสุดวิสัยแล้วจำเป็นต้องดีดตัวจริงๆเนี่ยโทษทางวินัยเนี่ยนะครับไม่มีแต่ว่าเรียกได้ว่าไอ้การดีดตัวนี้เนี่ยแหละมันคือโทษในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับและเป็นโทษที่รุนแรงมากๆเลยด้วยการดีดตัวเนี่ยนะครับจึงเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วจริงๆที่แบบถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ทำเลยนะครับผมก็นี่นะครับเป็นคำตอบของเราในวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ก็น่าจะคลายข้อสงสัยให้ใครหลายๆคนที่อาจจะสงสัยแต่ไม่ได้นึกถึงมันได้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ